อยากได้เครื่อง CNC เพิ่มพอออเดอร์กำลังเข้ามา แต่ติดปัญหาเรื่องเงินดาวน์พบเจอปัญหาแบบนี้กันอยู่หรือเปล่าคะ วันนี้ทรายมีทางออกให้กับพี่ๆค่ะ สวัสดีค่ะทรายนะคะ จากบริษัท โอต้า เอ็นจิเนียริ่ง ค่ะ ตอนนี้พี่ๆมีความคิดที่อยากจะเป็นเจ้าของเครื่อง CNC เพิ่มกันอยู่หรือเปล่าคะ ได้ลองขอ leasing กับ ไฟแนนซ์ ไปแล้วกันกี่เจ้าคะ ถ้าได้ลองแล้วหลายๆเจ้าเนี่ย ก็คงจะทราบกันดีว่าเงินดาวน์มันก้อนใหญ่เหมือนกันนะ ส่วนใหญ่คิดเป็น 20-25% ของค่าเครื่องกันเลยทีเดียวค่ะ สำหรับเคสที่ทางโอต้าของเราได้เข้าไปให้คำปรึกษานะคะ เราทราบปัญหานี้ของพี่ๆค่ะ โดยเฉพาะโรงงานที่เพิ่งเปิด 2-3 ปีเนี่ย จะโดนกันเยอะเลยค่ะ แต่ถ้าจะใช้เงินสดในการซื้อเครื่องเนี่ย ก็คงจะยังไม่ไหว เครื่องเก่าที่มีอยู่ก็เต็มสภาพแล้ว กิจการบางกิจการนะคะ ก็ซื้อเครื่องมือสองค่ะ ในการใช้งานในปีแรกๆ ไฟแนนซ์ทั่วๆไปนะคะ ถ้าเปิดกิจการมาไม่เกิน 3 ปีแรกเนี่ย จะมีโอกาสยากมากเลยที่จะได้เงินกู้ไปซื้อเครื่อง หรือว่าถ้าได้เนี่ย ก็จะติดกำแพงสูงของเงินดาวน์อีกค่ะ แต่สำหรับที่ โอต้า เอ็นจิเนียริ่ง ของเรานะคะ เรามองต่างจากไฟแนนซ์ทั่วๆไปค่ะ เรามองถึงศักยภาพของกิจการมากกว่าค่ะ เราไม่ได้มองแค่ว่ากิจการเปิดมานานเท่าไหร่ นอกจากจะได้เครื่อง CNC ไปใช้อย่างทันใจแล้วเนี่ย เมื่อมีความต้องการเครื่อง CNC เราสามารถที่จะออกใบเสนอราคาให้พี่ๆภายใน 15 นาทีค่ะ หลังจากที่ได้รับนามบัตรของบริษัทมาแล้ว เราก็อนุมัติวงเงินภายใน 1 วันรู้ผลด้วยนะคะ เรียกได้ว่าใช้นามบัตร 1 ใบค่ะ ใช้เวลา 1 วันตอบกลับ รวดเร็วทันใจผลิตงานทัน ลูกค้าสบายใจเราก็สบายใจค่ะ ให้โอต้าของเรานะคะ ได้เข้าไปเสนอไฟแนนซ์แล้วก็ออกแบบได้ตรงกับความต้องการของกิจการพี่ๆนะคะ วงเงินดาวน์ของเราต่ำค่ะ อนุมัติผลก็ไว ถึงแม้ว่ากิจการจะเปิดมาเพียง 1 ปีหรือว่า 2 ปี แต่ถ้ามีฝีมือเนี่ย ก็ต้องมีโอกาสที่จะได้เครื่อง CNC ไปใช้ เพื่อต่อยอดขยายกิจการค่ะ ให้โอกาสทีมงานทรายแล้วก็ทีมงาน โอต้า เอ็นจิเนียริ่ง ของเราได้เข้าไปออกแบบไฟแนนซ์ให้กับพี่ๆนะคะ ขอบคุณค่ะ